กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามาอยู่ที่วัดป่ามหาโชคพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มีโอกาสดีได้มากราบไหว้ขอพรนำวัดป่ามหาโชคอยู่ที่พี้แหละพี่น้อง ทางดงเห็นพี้แหละพี่น้องเนาะ ทางดงเห็นพี้แหละ เดี๋ยวเฮาสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้คือคนหลายพอสมควรพี่น้อง เพราะมื้อนี้มันก็เป็นวันเสาร์พี่น้องเนาะ เป็นวันเสาร์คนหลายพี่น้อง โอ้ หลายอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิไปบูชาเอาอันอิหยัง ขันหมากเบ็งบ่ อิหยัง ธูปบ่พี่น้องเนาะ เพื่อไปกราบไหว้ขอพรทางองค์พญานาคบ่ องค์หยังบ่พี่น้องเนาะ หลายๆ วัดหลายๆ พระวันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปติดตามชมภาพบรรยากาศในมื้อนี้พี่น้องเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ว่าสวยงามขนาดใดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง จักหน่อยเฮาสิไปบูชาขันหมากเบ็งก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่าสิสวยงามขนาดใดวัดแห่งนี้พี่น้อง วัดป่ามหาโชค เป็นวัดที่กำลังมาแฮงตอนนี้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อนเนาะ ไปพี่น้องไปบูชาขันหมากเบ็งนำกัน ที่นี่ก็คือบ่อนที่เฮาจะบูชาพี่น้อง บูชาขันหมากเบ็ง บูชาธูปต่างๆ นี่ แม่นบ่ โอ้ ยังแหน่นี่พี่น้อง มาเบิ่งกัน อันนี้คือหยังนี่ เฮาก็บ่เคยมานะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาบูชาก่อน
เบ็งสีแดงแบบนี้ไหว้ปู่เวส ขันหมากเบ็งสีขาวแบบนี้ไหว้พระพุทธรูป ตอนนี้เป็นหมากเบ็งสีเหลืองแล้วจะไหว้องค์ปู่อันพญานาค ได้ครบสามบ่อนไหว้
โอ้ ครบสามจุด
ชุดหนึ่ง 50 ได้ครบสามบ่อน
โอ้ ครบสามบ่อน
ชุดหนึ่ง 50 ครบสามบ่อนพี่น้อง เนี่ยจะมีประมาณนี้เนาะ แม่นบ่ ชุดหนึ่ง 50 ไหว้ครบสามบ่อน เพิ่นว่าประมาณนี้ อันนี้เด้อ ยังซะนี่ฮะ นี่
อันนั้นเป็นสีประจำวันเกิด เขียนชื่อเขียนขอพรใส่ แล้วไปมัดอยู่ข้างๆ ปู่เวสสุวรรณ
ปู่เวสสุวรรณอยู่พุ้นบ่
เด้องค์สีทอง
โอ้
ไปฝากชื่อฝากเสียงนำเพิ่นไว้
อันนี้เนาะ อ๋อ นี่พี่น้อง อันนี้จะเป็นการไอ้สังเพิ่น วันเกิดเฮา คือเฮาเกิดวันพฤหัส อันนี้ก็บูชาบ่
แค่หนึ่ง 5,000
เออ เอาอันนี้ บิกนี่บ่บิก
มันจะมีบ่อนเขียนเด็ดตูน้อยๆ อยู่ มันจะเป็นบ่อนนั่งเขียนอยู่หั่นเลย
เขียนไว้อะไรก็เฮาตามเฮาขอพรเนาะ
นามสกุลขอพรนำก็ได้ แล้วไป
ปู่เวสสุวรรณเนาะ เนี่ยสิเขียนชื่อที่นี่ทุกคน อ่ะ จับกล้องให้หน่อย <laughs> มีกล้อง เราจะบูชาก่อนพี่น้อง บูชาไปได้ก่อนนี่ฮะ เอ้ย บ่แม่น <laughs> จับก็ได้ โอ้ย ตาย ทางนี้ เออ โอ้ย จับกล้องก็บ่เป็น เอานี่ บูชาได้ก่อนนี่ฮะ
ชุดหนึ่ง 50,000 ได้ครบสามบ่อนบูชา
สามบ่อน บูชาบ่อนใดแน่
สีแดงนี่บูชาองค์ปู่เวสสุวรรณ บ่อนเจ้าสิไปเขียน
เออ บ่อนนี้เนาะ
แม่น
นี่เด้
ตัวสีขาวบูชาพระพุทธรูป และสีเหลืองมีธูปหลายๆ สี เป็นบูชาพญานาค
โอ้ อันนี้จื่อตามสี ตามสีเลยเนาะ
แม่น
มีปู่เวสสุวรรณ
พระพุทธรูป พญานาค
อ๋อ เอา ก็เอาตัวชุดหนึ่ง ให้เอาบ่ เอาบ่ ข้อยเอาชุดตัวนี้ชุดหนึ่งเด้อ
อันนี้พอดี 55,000
อันนี้เฮามีโอกาสได้มาเฮ็ดบุญทุกคน
คันสิขึ้นหาพระอาจารย์แม่นไปเอาบัตรคิวเด้อ
บ่ อันนี้บ่ได้ขึ้น บ่ขึ้นก็ได้บ่
ได้
เอาโต๊ะซื่อๆ เนาะ
มาไหว้ซื่อๆ
ไหว้ซื่อๆ เอาไหว้ซื่อๆ เอาตัวนี้แหละ เอา
บัตรคิวคือสิอะไร บัตรเจิมเนาะ ยาว เอาสุดนี่บ่ เออ เฮาสิใส่ถูก
เอา ตัวนี้บ่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาได้แล้วนี่ ครบ แต่เพิ่นเว้าเลยเนาะ อิหยังก็ องค์ปู่เวสสุวรรณแม่นตัวนี้เนาะ ปู่สีแดง อันนี้พระพุทธรูปสีขาวทุกคน ตัวนี้จะเป็นอิหยังนี่
พญานาค
พญานาค ไปเลยแม่นบ่ เลยเนาะ เดี๋ยวจะไปเลยทุกคน อ้ายเพิ่นสิเอาแล้วเนาะ เอา อ้าย เอา มือกล้องเฮาก็จักใดๆ จับบ่เป็นกิน นี่ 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 ไป
มีของเรา มีของ
โอ้ คนหลายพี่น้องเนาะ เป็นวันเสาร์เนี่ย เพียบเลย
สีแดงแบบปู่เวสสุวรรณ
มีเจิมพร้อมบ่ เจิมแบบใดก็เพิ่นว่า
มี คันสิขึ้นหาพระอาจารย์แล้วแม่นเจ้าไปเอาบัตรคิวอยู่ อันอยู่เทิง
โอ้ ถ้าขึ้นหาพระอาจารย์ ต้องไปขึ้นเอาบัตรคิวแล้วทุกคนเนาะ
แม่นๆ คันขึ้นหาเพิ่นแม่นไปเอาบัตรคิว มื้อจักสิได้ขึ้นหาเจ้าของ
หลายเลยเนาะ โอ้ ใช่ ไป อ้าย เพิ่นมา มาเพิ่นนี่พี่น้อง ไป พูดแล้ว เขาไปพูดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเฮามาบูชาเนี่ยเนาะ นี่ประมาณนี้ ไป คุณสิพาไปชมบรรยากาศทุกคน ว้าว มันเรียกมาแบบเจ็บดังนี่พี่น้อง นี่ไป สิพาย่างไปเลยพี่น้องนะ เฮาก็บูชาแล้วแหละ ไปทางนั้นนะ ไป ย่างมา อ่ะ ย่างมา ว้าว บรรยากาศดีหลายทุกคน มีหนองพร้อมเลย อื้อหือ เฮาก็มาครั้งแรกพี่น้อง ยังบ่เคยมาจักเทื่อ นี่ก็อ้ายเฮา เป็นไงอ้าย รู้สึกยังไงมื้อนี้
โอ้ ดีใจแล้ว
ดีใจหลายเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อนะ
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ เออ ไปซะ ไป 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 ไปบูชาเพิ่นจักบาทนะ จื่อบ่ล่ะ เป็นว่าจื่ออยู่บ่
ก็ได้แล้ว ตอนนี้พญานาค
เออ
แดงเบิ่งเขาไหว้หั่นแหละ
เออ ไป
เหลือง ขาว
อ๋อ
เหลืองพญานาค
พญานาค
แดง
นี่พี่น้องนี่ไป วันนี้เรามาทำบุญด้วยกันพี่น้อง พาพี่น้องมาทำบุญวันนี้ทุกคน เราจะไปไหว้ พญานาคทุกคนนี่เห็นปะ โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องครั้งแรกได้มา นี่พี่น้อง ก็นั่นจะเป็น ปู่เวสสุวรรณ มีพระพุทธรูปทุกคน อันนี้จะเป็นพญานาคนะทุกคนนะ ใครที่บ่เคยมาพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวมาได้พี่น้องกำลังมีเสียงโด่งดัง อีกแห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตของเราสำหรับวัดแห่งนี้เนาะ วัดป่ามหาโชควันนี้เราก็ขอมีโชคมีหมานเด้อเฮงๆมันมาเด้อย่าเอ้ยเนาะ นี่เนาะ มากับอ้ายเฮา ให้จะจับก้อนเขาก็เด้อคอยจังจีคอยไหว้ก่อนจังเด้อไปพุ่นก่อนพุ่นก่อนไปนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮ้ย ผักลายพี่น้อง พญานาคพี่น้องโอ้โหพี่ลึกเลยนี่ ใหญ่ครับพี่น้องยาวขนาดนะ พญานาคเนาะ พี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง ใครยังไม่เคยมาได้พี่น้องแถวดงเห็นเนาะ บ้านยังก็อ้ายนี่ฮะ
บ้านทางแหวบ้าน โหนานาเพียง
ทางแวบ้านฝั่งโฮนะน้ำเทียงนะพี่น้องเนาะ ใครบ่ทันเคยมาเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านลงโลกเขามา
ไปบ้านดงกิโลพี่น้อง
เลย
อันนี้เจ้าถิ่นได้นี่เพิ่นพามานี่ โอ้พี่ลึกลิงเจ้าถิ่นทองพญาลงมานี่ พี่น้องว่าโอ้นี่ ว้าว อ้าวพี่น้องจ๋าสุดยอดเลย พี่น้อง อ้าวใครบ่ทันเคยมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ว้าว นี่พี่น้องครับอะไร นี่คนก็มาหลายแล้วนะ เอาไอ้ไว้ก่อนไอ้แล้วจังเจ้าให้ชีวามหลังเอาไว้ก่อนเจ้า ตอนนี้ไอ้มันจะไว้ก่อนพี่น้อง เอามันไว้ตามหลังเอา ไปก่อนไอ้ไปก่อน ระวังไอ้เป็นไหวเฮาชีติบเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนิดนึงนะพี่น้อง นี่นะ ประมาณนี้ทุกคน คนก็มาหลายพี่น้อง เนาะโอ้โหเป็นวันเสาร์เนี่ยมีพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ โอ้พี่น้อง เอาไว้ไอ้ไว้ก่อนไอ้ เฮาสิมาไหว้พญานาคก่อนพี่น้องเนาะ ต่อไปเราจะไปไหว้พระพุทธรูป แล้วก็จะไป งาปู่อาเวสสุวรรณนะครับเนาะ ประมาณนี้ทุกคน ไอ้เฮากำลังจุดธูปเพิ่นว่า <laughs> จุดนี่พี่น้องโอ้คนมาไหว้หลายเลยพี่น้องเห็นป่ะ อ้าย ครับอะไรพี่น้องโอ้คนมาหลายพี่น้อง ในไอเป็นกำลังไหวทุกคน ว้าว พญานาคพี่น้องเขา สิทธิ์ ที่แห่งหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ พี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดเลยจ้า นี่
แต่ละสุดเด่น ขอพรขอกลับองค์ปู่พญานาค อันนี้เป็นสุดของ
เจ้าคนเดียวก็ได้ละ
ขอเอาก็ได้
อะไร อันนี้ถ่ายต่อ ถ่ายในไอ้ ถ่ายเห็นเฮานี่เด้อ นี่อ่ะพี่พูดบ่ลุงพูดจังเห็นเออ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นไหนเห็นไหน มึงเห็นในรูปได้นี่ <laughs> แม่นบ่นี่ว่าตัวนี้เนาะ
เรื่อง
นี่ว่ะ เนี่ยสิว่าตัวนี้ก่อนพี่น้องเห็นโค้งไว้ก่อนตัวนี้แม่นอันน่ะไหว้พญานาคทุกคนมีสีแบบนี้ เห็นป่ะมีสีแล้วมีดอกไม้สีเหลืองนะทุกคน นะเจอนะสิไปจุดก่อน จุดธูปก่อน มือกล้องเขากับเจ้าถิ่นได้พี่น้องได้เจ้าถิ่น ถิ่นคักแน่ จุดธูปกับพี่น้อง นี่เนาะประมาณนี้ มีเทียนพร้อมเลยข้างใน คนหลายพี่น้องนี่บรรยากาศเช้าเลยเนาะ กำลังจุดธูปใบพญานาคทุกคน ครั้งแรกจะมาวันนี้พี่น้อง มาเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย มาเนาะ กำลังดังกำลังเป็นกระแสในช่วงนี้ อ่ะ นี่ของเฮาวันนี้ชี้ลงกัน มันบ่เฮาบ่ <laughs> บ่ได้จื้อได้ลงได้จะได้ ลงนี้ไปก่อนบ่ อ้าว ปักมือเดียวกันเลยเนาะปักมือเลย เฮ้ยปักไม่ได้เลย เอาเทิงเอากลางเลย จิ๊บ ตอนนี้ไหวแล้วพี่น้อง ตอนนี้ไหวพญานาคแล้วนะทุกคนเนาะ เขาสิไป ไหว้พระพุทธรูปต่อทุกคนแบบนี้นะ จะมีบ่อนสามที่สามบ่อนที่เขาจะไหว้พี่น้อง ตอนนี้ไหว้พญานาค สำเร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศในการ ไหว้พระพุทธรูปนำกันพี่น้องวันนี้ ไหว้พระพุทธรูปนี่แม่นสีขาวๆนะ มันจะมีขัน <laughs> ประมาณนี้ นะเขาจะแบ่งกันไปไหว้นะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันพี่น้อง วันนี้มีโอกาสดีเนาะ ได้มาไหว้พระธาตุ กระบวนพระธาตุไหว้พระ นี่พี่น้อง ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวเบิ่งอ้ายเพิ่นไหว้ก่อนไปไหว้ก่อนอ้าย ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังสิไหว้ พระพี่น้อง นี่ก็คือพระพี่น้องเนาะ ว้าวพระธาตุองค์ใหญ่มากเลยพี่น้องจ๋า นะต่อไปสิไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณตอนนี้เรามาไหว้ พระธาตุ หรือว่าพระก่อนพี่น้องพระองค์ขาว อ้ายเพิ่นกำลังสิไหว้เบิ่งอ้ายเพิ่นได้ก่อน นะไหว้ก่อนอ้าย นี่พี่น้องแบบนี้พี่น้อง ว้าวทุกคน เอาถ่ายในอ้ายเป็นมือกล้องให้ในเด้อ <laughs> ถ่ายเห็นถ่ายเห็นได้ไหม เออเอาอันนี้ก่อนนี่พวกก่อน
เอาไปไว้ก่อนนะ
สิว่า เห็นยังบ่เห็นยังบ่ไอ้เห็นไหมอย่าเข้าใกล้หลายอย่าเข้าใกล้หลาย อืม ปูไปใกล้ยังเห็นไอ้บ่เห็นเออเห็นบ่
ดูหนังบอก แม่ดูหนังบอก ดูแม่
เออโอ้ย ดาดเลยพี่น้องเอ้ยดาด <laughs> เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศนี่ตอนนี้คือเอามาไหว้ พระธาตุนะเออไหว้พระ มันชิ้นแน่วันนี้พี่น้องคนก็หลายเลยมันชิ้นน้อย ไปต่อไปนี่พี่น้อง ไปต่อ ขอพร นำผู้และ ท้าวเวสสุวรรณได้ปะเนี่ย เนี่ยพอเวสสุวรรณ ตอนนี้ครับไหว้พระแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะไป ขอพรไหว้ ญาพ่อญาปู่เวสสุวรรณนะพี่น้องปู่เวสสุวรรณ มานี่พี่น้อง เดี๋ยวที่ไป ชมบรรยากาศต่อพี่น้องเนาะไป ตอนนี้เราจะมาไหว้ นี่ก่อนญาปู่เวสสุวรรณนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมาเขียนนี่ก่อนพี่น้องเขาต้องได้เขียนนี่ก่อนเขียนขอพร ประมาณนี้นี่ ถ่ายวิดีโออยากจะกด <laughs> ก็มันก็หยุดเลยว่า นี่พี่น้องเขาจะเขียนนี่ต่อจะไหน เป็นยังก็ขอพรใส่อันตอนมันเกิดชี้ในชี้มันเกิดเฮา นะเห็นไหม ไป เขียนก่อนพี่น้องนี่วันนี้เขียนมันเราเขียนอีก นี่เขาต้องเขียนมันเขียนขอพรใช่นี่พี่น้องชื่อนามสกุลสิ่งที่เราจะขอพร ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ นี่นะ ไปเขียนก่อนพี่น้อง หาบอลเขียนก่อน นี่ยังไม่นี่ก็ได้ไหม ถ่ายมาไอ้ถ่ายเลยเลย
เขียนเอา10คนบ่
นี่ก็
มาอะไร คุณแม่ เขียนตัวลงรถ เสียเกียร์มา
แล้วเหรอ เขียนแล้วไปซุกอยู่นะ
เขียนเลย
โอ้ ไปพี่น้องไป เดี๋ยวเราขอไหว้ก่อน มันยังจะช้า ยังจะช้า อย่าเห็นเบิดเนี่ย อย่าเห็นไกลหลาย เอ้ย มา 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 เดี๋ยวเราจุดธูปก่อนพี่น้อง มาพี่ พี่น้อง มาพี่ มาพี่ พี่น้อง มาพี่ เดี๋ยวสิไหว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ไป ยังมีตัวนี้บ่ บ่มีตัวนั้นนะ เป็นหยัง อาจจะคือกันพี่น้อง โอ้ ต่อมาเขาสิเอานี่มาผูกทุกคน ตัวเขาเขียนเมื่อกี้นี้เนาะเขาเขียนขอพรตามชี้ของมันเกิด เขาสิมาผูกเส้นนี้ไว้พี่น้องเนาะ ประมาณนี้ทุกคนนี่ มาพี่น้องมาผูกไว้ก่อน นี่ไอ้เพิ่นกำลังจะขอพรทุกคน นี่ก็คือท้าวเวสสุวรรณ ยาพอเวสสุวรรณพี่น้องเนาะ โอ้คนมาหลายเลยพี่น้อง มาจากทุกสารทิศเลยจ้ะ วันนี้วันอาทิตย์แน่พี่น้องเอ้ย คนก็เลยหลาย อ้ายเฮากำลัง
มันน่ะเบ้า
<laughs> ตอนนี้เราก็ได้ขอพรอยู่ที่วัดป่ามหาโศกเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ เฮามากับอ้ายเฮาคือเก่าสองคน นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศก็คือเห็นกันพี่น้อง บรรยากาศคือว่าคนมาหลายเลย คนมาเยอะแยะมากมายเลยพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ วันเสาร์แล้วก็เป็นวันศีล เพราะวันศีลกับศีลน้อย เอาเดือนศีลเน้นประมาณนี้แหละ เราก็มีโอกาสได้มาขอไหว้ขอพรเพิ่นแล้วก็มาถ่ายคลิปนิดนึงพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัดเฮามื้อนี้
ต่อไป
บรรยากาศคนหลายพี่น้องเอ้ย คน
นาง
อะไร
นางหานทอง
ล้างแล้ว
อะไรไผบ่อันนั้น ฮะ ไผนะฮะ
ปานทิวา นางปานทิวา
มานะไผ มานะไผ
บ้านทวด บ้านเจ้า
โอ้
มันมาก็สูให้เจ้า
บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะ คนหลาย วันศีลแน่ คนก็เลยมาเยอะแยะมากมายวันนี้ทุกคนจ้า เดี๋ยวจะนี้เขาก็จะได้กลับแล้วพี่น้องเนาะ กลับมากับอ้ายสองคนเพิ่น เฮาขอพร ถ้าเฮาบ่ได้พอ เฮาบ่ได้ขึ้นไปอันนั้นมันยังพอดอกเนาะ เพราะว่าคิวน่าจะหลายพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยมาตะขอพรกราบไหว้อยู่ที่นี่ซื่อๆ แล้วก็อันนั้นพี่น้อง เพราะมันได้ มันวันศีลแน่พี่น้องเนาะ ว่าไงซะ จังได้จับบัตรคิวแน่ ขึ้นพบยาพ่อเพิ่นเนี่ยนะพี่น้องเนาะ อยู่วัด แต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี
ลำดวน